เอาเต้ยพุทธไทยสงฆ์ให้แม่เต้ยขึ้นก้อนก็ได้
ไล่พุทธได้สงฆ์
จัง
บ่ได้เห็นบ่เอาบ่
จัก ให้แม่เต้ยขึ้นก้อนแล้วพ่อเป่าส่วนเอาค่ะ
เอา อะต่อเลย แอนเตนแตนตีละตัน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  โอ้ยคำเอ้ยจังว่านั่นพี่หมอลำจังว่านั่นพี่หมอลำขันเหลียวนั่นเจ้าเห็นหน้าขันเหลียวนั่นเจ้าเห็นหน้าเขามานั่นเจ้าไปลอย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 สาวนางลำนั่นว่าสิม้อยขันนำเจ้าบ่บนคนนั้นลันนาไปคนไข้นี่นามลันนาไปคนไข้นี่นาว่าสนาคนจนคนแค้นบ่หวังมีแฟนจองหน้าบ่หวังมีแฟนมาจองหน้ามาจองหน้า โอ้ยคำเอ้ยจังหวะนั้นพี่หมอลำจังหวะนั้นพี่หมอลำข้าเจ้าเล่นแคนขันเจ้าเล่นแคนเจ้าพักเวนเพื่อคำเปียงว่าไปเกิดกรรมว่าไปเกิดกรรมหนองบัววงนั้นบ้านข่อยอยู่หนองวงนั้นบ้านข่อยอยู่สั่งมาเกิดรับหลอนโอ้ยสั่งมานอนรับหลี่โอ้ยสั่งมาเกิดอยู่พี่บอนป่าหนองจองบ่เห็นนั้นลันนาคนไข้นี่นามลันนาไปคนงามนี่นามกกกี่กะมันมีหลายตนกกกี่กะมันมีหลายตนกกตัวละมันมีหลายงามกกตัวละมันมีหลายงาสัจใจนั่งได้ว่าแล้วสัจใจนั่งได้ว่าแล้วมันมามาแม่นบ่เป็นขันเจ้า แล่นแคนขันเจ้า เล่นแคนเจ้าพักเวนคือคำจังว่าสีบแหนงไม้ขันเจ้าแหนงไม้ว่าปันแหนงสันนอไม้ไผ่ปันแหนงสันนอไม้ไผ่สิบปันไก่เศร้าเศร้าบ้านไก่สิบบ้านไก่เศร้าเศร้าบ้านไก่บ่ปานเจ้าผู้อยู่น้ำตัดแล้วคุณผีคนงามนี่นาลันนาไปคนงามนี่นาสายตาติ้งบำติ้งบำอุ้ยสายตากติ้งบำติ้งบำสู่หมอลำแม่เจ้าบ่อยากได้ไผ่หมอลำพอเจ้าบ่อยากได้มันเจ็บในใน ใจไผ่มันเจ็บในในก็ใจอีน้องก็ใจอีน้อง
บรมครู แม่ครูสุวรรณปากคม ลำพานไป ส่งต่อกับแม่ครูคำหมื่นปราสาททอง
เออละพี่ชัยเอ้ยแน่ๆจะพี่ผู้ฟัง แน่ๆจะพอผู้ฟังเมื่อที่ลำทั้งสั่นหันทั้งยาวละมาเจ้าทั้งลองทั้งยาวละมาเจ้าทั้งลองเมื่อที่ลำละสนอลองแล้วลองแล้วไอ้ลองแล้วลองแล้วมาลำเตยสู่เพิ่นฟังจังหวะการลำเตย มีมาโนเจ้าหลายอย่างมีมาโนเจ้าหลายอย่างเฮามาเตยละสนอพม่าพม่าไอ้พม่าพม่าไว้เป็นขอแม่นต่อก่อน
เอาพี่น้องไปทางบ้านลุกขึ้น
พูดเล่นหรือพูดอีหลีพูดเล่นหรือพูดอีหลีให้หลงว่าจีเชื่อคำหลอกให้สาวหมอลำฟังคำพี่หวานเหลือเกินฟังแล้วเพลินใจจริงทำให้น้องหญิงตายใจถ้าพี่รักพี่ใครบอกให้ผู้ใหญ่มาขอน้องนางบอกให้ผู้ใหญ่มาขอน้องนางอย่าวางนะพี่อย่าวางอย่าวางนะพี่อย่าวางถ้าจะไปน้องนางแล้วพี่อย่าทิ้งถ้าวางจะเอาปืนยิงถ้าวางจะเอาปืนยิงถ้าปล่อยให้หญิงละทมหัวใจพี่จะต้องตายด้วยปืนของนางอย่าวางเด้ออายอย่าวางเด้ออายเป็นไตสละนอแล้วแต่ให้พ่อแม่มาขออีน้องไปสอนแม่นความนอน เชิญเที่ยวเมืองปราสาทหินเชิญเที่ยวเมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟหนึ่งในสยามดินแดนแห่งวัฒนธรรมดินแดนแห่งวัฒนธรรมนำบุรีรัมย์เมืองตำน้ำกินถ้าได้ยินอย่าได้รีรอเที่ยวชมเขาผานมรุงเที่ยวชมเขาผานมรุงและอยู่บนเขาสูงเป็นปราสาทหินใหญ่ชื่อเสียงดังไก่ตัวโลกกะฮูกะฮูไอ้กะฮูกะฮูสิพาสู่แม่นเที่ยวชมเชิญพ่อคิงกุมแล้วมาไปกับน้องคิงกุมแล้วมาไปกับน้องสองต่อสองน้องสิพาไปเบิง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 ไปบ่หึงไอายกาสีพ่ออย่ารอสาแม่นอยู่นานขันพ่อตาหวานอยากฮูสิพาไปดูปราสาทหินเมืองตำโคกอยู่งามกูสวนแต่งน้อแม่ละหมู่นั้นหมู่นั้นเอ้ยหมู่นั้นหมู่นั้นมันเจ้าเบาพี่ชาย เบิ่งภูเขาไฟกระโดงเบิ่งภูเขาไฟกระโดงพาพ่อชมยงไปขึ้นลงบันได แวะดูปล่องภูเขาไฟ แวะดูปล่องภูเขาไฟน้องจะพาไปกราบไหว้วันทาพระปฏิมาประจำเมือง หรือเรื่องลายทอผ้าไหม หรือเรื่องลายทอผ้าไหมหนึ่งในเมืองไทยไม่มีใครเหมือนแม้นใครได้ไปเยี่ยมเยือนแม้นใครได้ไปเยี่ยมเยือนจะไม่ลืมเลือนลายสิ้นตีนแดงราคาไม่แพงไปเที่ยวชมดูกูสวนแตงอยู่ไกลสิเป็นจังใดน้องสิพาไปลำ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 ขั้นพองามขันอย่าไปเที่ยวใกล้ๆสิพาไปพระหวานหงเชิญพ่อชมยงแล้วไปเที่ยวกันได้ เอาลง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  เอาลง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 พาพ่อชมยงไปลงเรือล่องมูลประเพณีดีงามบ่อศูนย์ประเพณีดีงามบ่อศูนย์ลงเรือล่องมูลบุญประจำปีเชิญเถิดคนที่ไปเบิ่งเขาแข่งกันก่อนสิหันละสิหันขึ้นบ้านสิหัน ขึ้นบ้านสิพาตาหวันไปเส ซื้อของฝากพ่อฝากพี่ฝากปูฝากยาฝากแม่ โอ้มามาดไม่ตัวเนี่ย
มาสุดใหม่งามกว่าเก่า
จังไรก็งามดอกคนผู้งาม นะซื้อของนอแม่นฝากแม่ฝากแม่ซื้อผ้าซื้อแพร่ฝากอีแม่อ้ายแม่อ้ายโอ้แม่ไม่แม่อ้ายลองได้เป็นสิทธิ์มากหลาย นาโพนั้นมีผ้าไหม นาโพนั้นมีผ้าไหม นาโพนั้นมีผ้าไหมส่วนประคนชัยนั้นมีกุ้งจองจะพาพี่ชายไปซ้อมขาหมูของดีของนางนางทองไปเที่ยวเมืองแปะทำไมได้แวะหรือไม่ได้ชมกันตึมเสียงซอแววดังหมอลำหมอแคนแมวดังเหมือนดังหนุ่มนั้นใบได้มาเหมือนดังแมนเพื่อนนั้นใบได้มา มาสาเด้อคุณค่ะสาเด้อคุณค่ะมาทัดสันหน้าบ้านเมืองหนองยวงหนองยวงหนองยูหนองยูหนองยูบุรีลำไปถามไผ่กะฮูกะหูไอ้กะฮูกะฮูมาเด้อสู่แม่นผู้ไข่โอ้ยนั่นลานนานวลนวลนาลานนานวลนวลนาหักกันมาสัญญากันไว้อย่าป่าอย่าไล่กันเด้ออย่าเพ้ออย่าลืมเนาะกันเด้อกันเด้อกันเด้อเนาะกันเด้อ
เอา
สงสารหมอแคน หมอลำเยอะ หมอแคนคนเดียว วันนี้เรามาเจอหมอลำวันนี้เรามาเจอหมอลำละพอหนุ่มงามขำจากเมืองยโส เมืองบังไฟลั่นแตงโมเมืองบังไฟลั่นแตงโมวันนี้อักขูถูกใจคุณแก่เชิญพ่อเชิญแม่นะขมาลองกินจะทำบุญทอดกฐินจะทำบุญทอดกฐินร่วมกับยุพินอำเภอเด็กไหม ของแปรยังไม่มีใคร ของแปรยังไม่มีใครที่มาเยอะใหญ่เลี้ยงดูตอนแก่ถ้าหากใจแน่เชิญยิ้มเข้ามาถ้าหากใจแน่เชิญยิ้มเข้ามา หัวใจของทองเป็นลา หัวใจของทองเป็นลาบ่มีไผมาช่องไว้พ่อเถือพ่อเถือละพ่อเถือพ่อเถือผู้เบาภาคเหนือสารนอภาคใต้ภาคใต้โอ้ยภาคใต้ภาคใต้อีสานกวงแม่นบ่มี เมื่อไรพี่จะมาสู่ขอเมื่อไรพี่จะมาสู่ขอจะสร้างเรือนหอไปนานแค่ไหน ถามพี่ละวันนี้เมื่อไร ถามพี่ละวันนี้เมื่อไรแล้วพี่จะไปออกก็ใจจะได้เตรียมและก็ต้อนรับทุกคนผู้ใดใครจะมาสน ผู้ใดใครจะมาสนบอกรักสักคนกับตัวของฉัน วันนี้วันหน้ารอกันวันนี้วันหน้ารอกันแล้วจะแปรผันแล้วไปเอาคนใหม่จะรอกน้องให้รอไปกี่เพียง น้องล้อน้องล้อค่อยพี่ น้องล้อน้องล้อค่อยพี่เป็นเดือนละเป็นปีล้อพี่ซื้อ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 มืออื่นมือฮื้อมือใดแล้วอายบ่น้องแม่นแต่งงาน เมื่อไรพี่จะมาแต่งงานเมื่อไรพี่จะมาแต่งงานจะแก่ขึ้นคานไปตามสังขารเมื่อไรพี่จะมาแต่งงานจะแก่ขึ้นคานเอกาเปล่าๆวันนี้มันเหงาอะไรอาวรณ์วันนี้มันเหงาอะไรอาวรณ์เมื่อไรจะมีคุณนอนเมื่อไรจะมีคุณนอนและจะมีใครจรเดินเข้ามาขอทุกอย่างลงตัวเอออทุกอย่างลงตัวเอออวันนี้ละหนอยังรอพี่อยู่จะขออีโนพี่ไหนบอกมาจะขออีโนพี่ใดบอกมา ปีเดือนละว่าของค่อยทาปีเดือนละว่าของค่อยทาวันมาเวลามันนับมือเปลี่ยนไปแน่นอสิมาเวียนอยากได้ อยากได้โอ้อยากได้อยากได้เลยสิเท่าละแม่นแก่ใจเด่นนาเด่นนานวลนวลนา ลันนานวลนวลนามือใดสิมา ขอน้องมือใดสิมาน้องขอน้อง ตู้นะมาดูตู้ยุด
สุดยอดบรมครู
โอ้สุดยอดครับ
นะคะคุณแม่ทองแปนพันบุปผา นะคะคุณแม่
คำมื่น
สุวรรณปากคมนะคะคุณแม่คำ
แล้วก็คุณแม่คำ
คำหมื่น
หมื่น
มื่น
ปราสาททองนะครับพร้อมกับทีมงานลูกศิษย์ลูกหา
ปราสาททอง ค่ะ
บ่ถ้าได้ฟังเสียงแองจี้อยู่
คืออาจารย์
อัน
สามท่านนี่สิมารับรางวัล
ครับ
ค่ะ
บริเจตนาดอกพี่น้องแต่ว่ามาแล้วมาพอมาเห็นแล้วก็ช่วยกันทำมาหากิน ช่วยกันเอาคุณแม่สุวรรณเฮาเว้าน้ำพี่น้ำน้องเขาเนี่ยก่อนสิลงสิจากก็ได้
ครับแม่
หมอลำใหญ่ทั้งเมืองโคราช
ทอกันละ
หมอลำเมืองบุรีรัมย์
ขอขอบคุณพี่น้องพ่อแม่พี่น้องที่รอรับชมรับฟังอยู่ทางบ้านก็ดีอยู่นี่ก็ดีอยู่ในสถานีแห่งนี้ก็ดีมือนี่สามใบเถ่าเข้ามาลองลำทำเพลงสู่พ่อสู่แม่สู่พี่สู่น้องพาฟังหาดีก็ดีหาบ่ดีก็บ่ดีมวนบ่มวนก็อดสมอดสาหามันมวนก็จังเว้าจังก้าวจังหากันไปอีกหาขาดตกบกพร่องมือนี่เว้าบ่แม่นแลนบ่เพียง หาบ่สบอารมณ์ก็ดีพี่น้องบ้านเฮาทางบ้านเป็นผู้ฟังเป็นผู้รอรับชมหมอลำทั้งสามเท่านี้มาหาจังใดจังหนึ่งเด้อแม่ใหญ่ท่องแปนหามีการมีงานก็แล้วแต่ละบ่มีการบ่มีงานก็แล้วแต่ละดูพ่อแม่ผู้ที่สืบสานวัฒนธรรมอีกต่อไป เด็กน้อยรุ่นเล่าข้าวหลังลูกหลานสุขุสุคนหมอลำกลอนซุ่มนี่บ่แม่นหมอลำกลอนประยุกต์ปันใดเป็นถือว่าหมอลำกลอนสมัยเก่าสมัยโบราณสมัยแค้นดวงเดียวสมัยแค้นเต้าเดียว รุ่นนี้พวกพ่อพวกแม่กะสิลำมาแต่โดนหาสิบ่ถือหูถือตาถืออกถือใจกับเด็กน้อยว่าผู้เฒ่ารุ่นนี้จังใดจังมาเป็นพ่อซ้ำนี้มันก็เฮ็ดได้ซ้ำนี้ก็ซ้ำนี้ล่ะลูกเต้าสู่ขู่สู่คนผู้ที่สืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของเฮาอีกต่อไปเป็นพื้นผ้าของประเพณีอีสานของพ่อของแม่ตั้งแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่สังไขสาญาสังไขสีเฮาเฮ็ดมามีการร้องลำทำเพลงมาอยู่ตลอดจนถึงยุคนี้จนถึงสมัยนี้จนว่าถึงสมัยทุกวันทุกวันนี้ต่อไปโอกาสหน้าอาจจะเปลี่ยนแปลงไปดีก็พอก็แม่ลูกบ่ดีลืนพอลืนแม่ก็เป็นไปบ่ได้ศิษย์บ่ดีลืนคู่ก็เป็นไปบ่ได้น้ำใหญ่นับมือตู้น้ำน้อยนับมือแหลมเด้อลูกหลานเด้ออีพ่ออีแม่อีป้าอีลุงอีอาวอีอามือนี่หมอลำ3 4 5เท่าสิขอกราบอำลาจากพ่อจากแม่และขอขอบคุณทางสถานี
หมอลำพาเพลินค่ะ
ขอบคุณค่ะที่สนับสนุนศิลปิน ของบ้านพวกเฮาของเก่าของแก่ของพ่อของแม่ ลำมาแต่ใดแต่ไรแล้วก็สิขอโอกาสยุติในการแสดงอยู่ในมือนี้และเวลาเดี๋ยวนี้ขอขอบคุณคำว่าสวัสดีค่ะ
ขอบ